ฉินกางสำลักแล้วพูดอย่างกระอักกระอ่วนว่าคุณชายเย่นี่ เป็นราวกับเทพยากรจริงๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ปิดบังสายตา ของท่านไม่ได้เลยนะครับ เย่เฉินยิ้มน้อยๆแต่ไม่ได้พูดอะไรต่อจากนั้น เป็นไปตามคาดฉินกางเริ่มพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่าคุณชายเย่ครับขอให้ท่านได้โปรดช่วยตระกูลฉินของเราอีกสักครั้ง เถอะนะครับเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับตระกูลฉินของเราจะ สลักเอาไว้ในใจ ใบหน้าของเขาซีดเผือดร่างกายสั่นราวกับกำลังตกอยู่ใน ความกลัวอย่างมาก เย่เฉินขมวดคิ้วพร้อมพูดอย่างเรียบๆว่าหยกแตกแล้วเห รอครับ คุณชายเย่สมแล้วที่เป็นปรมาจารย์ถูกท่านเดาถูกอีกแล้ว นะครับ น้ำเสียงของฉินกางเต็มไปด้วยความศรัทธาเขาถอนหายใจ แล้วเอ่ยว่าตอนแรกผมทำตามที่ท่านสั่งกำชับเอาไว้ครับโดย การนำหยกนั่นมาเซ่นไหว้แล้วสั่งให้คนในบ้านทานอาหารเจเป็น เวลา7ห้ามเจอเลือดและแสง คิดไม่ถึงเลยว่าฉินเอาตรงหลานชายตัวแสบของผมจะไป แอบกินซุปนกพิราบตุ๋นแถมยังไม่ระวังทำเลือดนกพิราบหยดลง บนฝ้าหยกแล้วฝ้าหยกนั่นก็แตกออกเป็นเสียงๆทันทีผมตีเขา หนักๆไปหนึ่งทีแล้วจับเขาขังไว้ในบ้านแต่ว่าเรื่องแปลก ประหลาดก็ยังเกิดขึ้นไม่หยุด เย่เฉินขมวดคิ้วแล้วพูดว่าเกิดเรื่องแปลกอะไรขึ้นเหรอ ครับ ฉินกางพูดอย่างหวาดกลัวเมื่อ